ความไม่ชัดเจนด้านนโยบายค่ะส่งผลให้เกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งยังย้ำให้เห็นถึงความล้มเหลวในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยชายแดนใต้ ที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายพยายามพูดคุยว่าต้องมีพื้นที่ปลอดภัยแล้วมันเกิดขึ้นได้แล้ว แต่ตอนนี้มันล้มไปนะคะ นั่นทำให้พื้นที่สาธารณะอย่างวัดมัสยิดโรงเรียนรวมไปถึงตลาดในปีนี้ ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยในความหมายและความต้องการของคนในพื้นที่นะคะ ซึ่งพื้นที่สาธารณะที่ดิฉันไล่เลียงเมื่อสักครู่ เป็นช่วงที่ผู้คนจะต้องไปใช้ชีวิตในช่วงถือศีลอดนะคะ
อืม
ล่าสุดคุณอิลฟาตอแลมา นักข่าวพลเมือง 3 จังหวัดชายแดนใต้ของเรา ลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศตลาดเย็นในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะ หลายพื้นที่คึกคักอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตามวิถีแล้วพอเขาถือศีลอดในช่วงกลางวัน พอตอนเย็นละศีลอดก็ต้องไปจ่ายตลาด
อืม
อย่างจุดนี้ตลาดสามแยกบ้านเนียงอำเภอเมืองยะลา มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหารคาวหวานอาหารในช่วงเดือนรอมฎอนกันคึกคักมาก แล้วก็เป็นเส้นทางที่ผู้คนสัญจรกันเยอะ เป็นเส้นทางระหว่างอำเภอ นอกจากไปตลาดช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติ กิจวัตรตามวิถีศาสนาเพิ่มขึ้นในช่วงค่ำก็คือต้องเพิ่มการละหมาดในช่วงหัวค่ำด้วย ปกติพี่น้องชาวมุสลิมเขาจะละหมาดกัน 5 ครั้งต่อวัน แต่เดือนรอมฎอนจะเพิ่มการละหมาดอีก 1 ครั้ง เรียกว่าละหมาดตะรอเวียนะคะ ซึ่งเป็นละหมาดในช่วงค่ำคืนเดือนรอมฎอนเป็นครั้งที่ 6 ก็ต้องเดินทางไปมัสยิดในช่วงเวลากลางคืน
อืม ครับ
แต่การเดินทางมันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าสถานการณ์ความไม่สงบและความรุนแรงยังคงเกิดขึ้น
อืม
ทำให้ปีนี้ค่ะตามรายงานของนักข่าวพลเมืองก็จะได้เห็นเจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านความมั่นคงในหลายจุดนะคะเพื่อที่จะตรวจตาความปลอดภัยแต่ด้านหนึ่งก็เป็นความกังวลของคนในพื้นที่ต้องใช้ชีวิตปฏิบัติศาสนกิจเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีหลายองค์กรที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ออกแถลงการเพื่อที่จะเรียกร้องให้ยุติเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นครับที่ผ่านมาองค์กรภาคประชาชนสังคมชายแดนขออภัยองค์กรภาคประชาสังคมชายแดนใต้นะครับเขาจัดเวทีสาธารณะในพื้นที่ครับร่วมกับ 44 องค์กรเพื่อที่จะร่วมผลักดันโต๊ะเจรจาให้เป็นวาระสำคัญในกระบวนการสันติภาพแล้วก็รวบรวมข้อเสนอจากองค์กรภาคประชาสังคมไปสู่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยสะท้อนออกมามองว่ารัฐบาลอาจจะต้องมีความจริงใจแล้วก็ยกระดับกระบวนการพูดคุยสันติภาพครับพวกเขาคาดหวังให้ความสำคัญนะครับให้มีการให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยครับ
เอาแบบหลักการหลักคิดก่อนก็คือยกระดับการเจรจาสันติภาพ การยกระดับให้มีมาตรฐานที่ดีที่สุด หรือว่าที่อาจจะพูดมาตรฐานสากลจริงๆอาจจะไม่มีแต่ว่าดีที่สุดเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องยกระดับ ทีนี้การยกระดับ คือมันต้องมีเครื่องมือมายกระดับ อย่างเช่นมีกฎหมายมารองรับกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายที่ โครงสร้างภายใต้กฎหมาย มีเรื่องการให้เสรีภาพในการคิดการให้อำนาจในการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ที่ไปพูดคุยอย่างเงี้ย อำนาจในการกำหนด immunity อำนาจในการกำหนด amnesty การนิรโทษกรรมอย่างเงี้ย มันต้องมีแพลตฟอร์มกฎหมายเป็นอย่างนั้น แล้วก็มี ข้อเสนอที่สำคัญก็คือรัฐบาลต้องจริงใจอันนี้ก็สำคัญที่สุดที่อยากแก้อยากเปลี่ยนโครงสร้างการปกครองไปเลยเงี้ยครับไม่ใช่แบบอยากแก้แต่ขอให้กลับบ้านอย่างนี้ก็ไม่พอ อันนี้ไม่ใช่เจตจำนงทางการเมืองที่พูดเพราะว่ารากของการต่อสู้คือความเหลื่อมล้ำในการปกครอง แล้วก็ อาจจะพูดถึงเรื่อง third party ด้วยที่อาจจะต้องเซต ให้เราเรียกเพิ่มเติมจากที่มีมาเลเซียเป็นศูนย์กลาง ของ third party คือตัวที่3ใช่ไหมมาเลเซีย แล้วก็จะมีประเทศอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือเสรีภาพในการมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนควรจะมี เสรีภาพมีความปลอดภัยในการคุยทุกประการอันนี้ก็สำคัญ
เราอยู่กับมันยาวนานมากสันติภาพมาพร้อมกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนาะสิ่งกระบวนการสันติภาพเรามองว่าตอนนี้ ในความยาวนานเรารู้สึกยังจับต้องไม่ได้ 100% เนาะแต่พื้นที่ก็ยังเกิดความรุนแรงในพื้นที่อยู่ผลกระทบก็ยังเกิดอยู่ต่อเนื่องแต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือผู้ที่มารับผิดชอบต่อความไม่สงบทั้งหมดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นและได้รับผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดเราอยากจะเห็นความรับผิดชอบที่ชัดเจนเราอยากจะเห็นกระบวนการทำงานในสู่กระบวนการสันติภาพที่มันชัดเจนแม้แต่ในเรื่องของกระบวนการพูดคุยบนโต๊ะเจรจาก็ตามเราอยากจะให้สื่อสารไปยังพี่น้องที่เป็นราก เหง้าทั้งหมดซึ่งคิดว่าอย่างที่บอกทุกฝ่ายทุกคนทั่วประเทศเขาพูดถึงเมื่อพูดถึงสันติภาพหมายความว่าพี่น้องประชาชนผู้ที่สามารถตอบได้ 100% ว่าจะไปทางไหนได้อย่างไร
ก็อยากจะให้ หน่วยงานนะครับก็คือเปิดเวทีที่แบบรับข้อมูล ทุกรูปแบบในพื้นที่นะครับแม้กระทั่งเวทีการเสวนาอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะพัฒนาหรือว่าจะไปข้างหน้าได้เนี่ย คุณต้องนำบริบทพื้นที่บ้านเรานี่แหละหรือว่าข้อเสนอของพื้นที่ นำไปปรับใช้หรือว่าปฏิบัติ ตามรูปแบบระบบเพื่อให้สอดคล้องกับ โครงสร้างไม่ใช่ว่าชี้ชะตาในส่วนของข้างบนอย่างเดียวแต่ว่าของพื้นที่บ้านเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับการพัฒนาของพื้นที่บ้านเราครับ
จริงๆในพื้นที่มีความพยายามที่จะส่งเสียงเพื่อจะมีส่วนร่วม ในการเจรจาสันติภาพอยู่หลายต่อหลายปีนะคะนับตั้งแต่เรามีโต๊ะเจรจาสันติภาพครั้งแรกในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งก็เป็นยุคของพรรคเพื่อไทยพอรอบนี้พรรคเพื่อไทยโดยคุณแพทองธารขึ้นมานำรัฐบาลจริงๆตอนแรกเนี่ยหลายคนก็สนใจแล้วก็จับตาว่าน่าจะเป็นความหวังของการเดินหน้าเจรจาสันติภาพแต่จนถึงขณะนี้คณะเจรจาชุดใหม่ยังไม่ถูกแต่งตั้ง
อืม ครับ อา
โต๊ะเจรจาสันติภาพยังไม่เกิดขึ้นแต่ความหวังมันเคยมีก่อนหน้านี้เพราะว่าในช่วงคุณเศรษฐาเคยมีการ ถ้าดิฉันจำไม่ผิดน่าจะตรงคุณเศรษฐา
ครับ
ตั้งกรรมาธิการสันติภาพ คุณจตุรนต์ฉายแสงนั่งเป็นประธาน
อืม
แล้วคุณจตุรนต์ก็มาจากพรรคเพื่อไทยด้วยคุณอนุชา
อืม ครับ
ลงพื้นที่หลายครั้งนะคะไทย PBS ก็ไปติดตาม แต่จนถึงขณะนี้ตัวรายงานสรุปของกรรมาธิการสันติภาพ ยังไม่เข้าสภาสักทีเราก็รออ่านอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ ไม่ใช่แค่ความหวังของคนในพื้นที่เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังเป็นความหวังของคนไทยทุกคนนะครับเรื่องของการนำสันติภาพคืนสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คาดหวังว่าเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่เนี่ยจะถูกส่งถึงรัฐบาลแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติจริงๆนะครับ
ค่ะ